นะมะโทรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพพระมหาเถระ มัชฌิมนวกาศที่เคารพอย่างสูงยิ่งทุกรูปทุกนาม ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ญาติโยม พี่น้องผู้ร่วมให้ความอุปถัมภ์อุปถาก ร่วมจารึกกับคณะธุดงค์และพี่น้องที่มาร่วมฟังธรรม ในค่ำคืนนี้ทุกๆท่านณโอกาสบัดนี้ ที่จริงแล้ววันนี้อากาศมันเย็นเขาว่าลดลงประมาณ 6-7 องศา นอน มันก็จะหนาว เวลานอนหน้าหนาวเอามือซุกตรงไหนมันอุ่นที่สุด สุกหำเจ้าของนั่นแหละอุ่นนะ <laughs> ไม่แปลกสถานที่ตรงนี้มันอบอุ่นที่สุดก็คือหำเจ้าของ ซุกมาดูอบอุ่น มันไม่ได้ลามกดอกนะ คนโบราณแต่ก่อนก็เรียกหำ ผู้หญิงเขาชื่อเอิญมาหำหน่อยบักหำหน่อย ทำไมเรียกหำน้อยมันมีหำ ผู้หญิงคือเอิญอีนางเนาะ คือบ่เอิญเนาะ <laughs> ความแตกต่างกัน เราร่วมกันเดินทางมาไกลพอสมควรแล้วคิดว่าคงจะอยู่ที่อยู่ทาง หลายๆท่าน นะระเบียบวินัยก็คงจะเข้าที่เข้าทางแล้ว นะเพราะไม่ต้องให้ครูบาอาจารย์มาพูดย้ำแล้วย้ำอีก เพราะบางทีบางครั้งเป็นอันตรายของพระที่บวชไม่ใช่ว่าใหม่เก่าก็เหมือนกัน ถ้าเป็นบุคคลว่ายากสอนยากเนี่ยมันขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้ นะครับ ถ้าเราเป็นผู้ที่ยอมรับความเป็นจริง เขาบอกว่าคนเราจะพ้นจากคิดให้มันเป็นสุขไม่เป็นทุกข์คิดอย่างไร หนึ่งให้ตัวเองคิดให้เล็กที่สุดและอยู่เป็นสุขอย่าใหญ่กว่าจีวรเจ้าของ ถ้าใหญ่กว่าจีวรของมันอยู่ยาก คนที่ใหญ่กว่าเสื้อใหญ่กว่ารองเท้าใหญ่กว่าจีวรเนี่ยมันอยู่ยาก นะใหญ่กว่าครูบาอาจารย์บางทีบางครั้งนั้นไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ ขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้ ยาสิโวโวเว้าบ่มีคู่สอนสั่ง หินบ่ห้องหับไว้แนวผาบ่หอนคม คนโบราณบอกเอาไว้เราก็เช่นเดียวกันมีที่ไปที่มานะเกิดมาเป็นคนลักษณะของความธรรมของคนที่ไปสู่ความเจริญ หนึ่งเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ สองเป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ สามเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน สี่เป็นประชาชนที่ดีของชาติ และห้าเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีของศาสนา นั่นถือว่าบุคคลที่ไปสู่ความเจริญได้ เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ให้มันได้ ไม่หัวแข็งไม่แรงน้ำใจไม่ไร้สัจจะไม่อกตัญญูไม่อยู่กับพ่อแม่อย่างจน นั่นคือลูกดีละ นะลูกศิษย์โชวัดลูกสัตว์โชเจ้าของ ลูกน้องโชเจ้านายลูกหญิงชายมาต้องโชว์พ่อโชว์แม่ ดังนั้นเกิดมาเป็นคนหนึ่งนะมีที่ไปที่มามีพ่อแม่เป็นแดนเกิด นึกถึงท่านบ้าง เราบวชมาส่วนหนึ่งก็เพราะว่าให้กับผู้ที่เป็นบิดามารดา นะบวชในพุทธศาสนาให้เราศึกษา เรามาธุดงค์มาด้วยความศรัทธา ศรัทธาในอาจารย์จรัญอนังคโน เห็นเขาลงข่าวไหมครับวันนี้ นะเขาลงข่าวหน้าใหญ่เลยนะ ผู้ว่าการจังหวัดน่านใส่บาตรพระธุดงค์700 รูป ซึ่งเป็นสิ่งของพระราชทานจากรัชกาลที่10นะเพื่อที่จะให้กับองค์พา เมื่อเช้าเราจะเห็นข้าราชการที่แต่งตัวเต็มยศ เห็นไหมครับให้ความสำคัญ แล้วก็กำชับให้ดูแลพระธุดงค์จนจะถึงที่จุดหมายปลายทางให้ดีที่สุด ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับดังนั้น นางม่านเมืองแม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ก็ยังให้ความสำคัญตรงนี้ แล้วเราล่ะ ตัวเองหันไปถามตัวเองว่าเราทำอะไรให้กับตรงนี้บ้างต้องถามตัวเองแล้วตอนนี้ ทำอย่างไรจะเกิดบุญกุศลกับสังคม มันก็อยู่ที่ตัวเราสร้างศรัทธา นะ สร้างศรัทธาให้กับตัวเอง ดังนั้นคิดให้เรื่องเล็กที่สุดและจะมีความสุขให้เล็กที่สุด ทำตัวให้เล็กที่สุดจะมีความสุข ถ้าทำตัวให้ใหญ่กว่าจีวรมันจะไม่มีความสุข นั่นเป็นการให้เราได้รู้จักเหตุเจ้าของให้มันหน่อยไว้ ก็คือยอมรับความเป็นจริงของชีวิตเรานั่นแหละ ยิ่งในสังคมปัจจุบันที่มันเกิดความเปลี่ยนแปลง ยุคโลกาภิวัตน์ ยุคที่ไปสู่ความเจริญแล้วอริยะผู้ไปสู่ความเจริญแล้วอริข้าศึกยะแปลว่าไป แล้วจากความเป็นข้าศึก ไปจากความโกรธความโลภความหลงถ้าจะมองกันจริงๆแต่ถ้าเอาหลักจริงๆเราก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่เพราะนั้นเรามาด้วยความศรัทธา ศรัทธาในพุทธศาสนาเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เชื่อว่าบาปมีบุญมีกรรมมีเวรมี ได้เป็นคนไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นง่ายๆกิจโชมนุสปฏิลาโภกิจชังมัจจานชีวิตัง กิจฉังธรรมสวนังกิจโชพุทธานามุปาโทติ การได้เกิดเป็นมนุษย์ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐของเราท่านทั้งหลาย เป็นบุญนะครับได้อัตภาพของความเป็นมนุษย์เป็นบุญญามหาศาล ยิ่งมีอาการครบ32นี่ได้คุณค่าของความเป็นคนอย่างสมบูรณ์แบบ เราเกิดมาไม่ด้อยเบี้ยเสียขา เราเห็นบางคนแล้วบางคนที่เขาไม่มีมากกว่าเรามีสองขาบางทีก็มันมีขาข้างเดียวมันก็ยังไปได้นะ เห็นรูปหนึ่งที่มาธุดงค์ด้วยกันจำได้ไหมครับอาจารย์สักกริน ท่านมีขาข้างเดียวนะครับ เป็นนักศึกษาจิตอาสาที่ไปอยู่ที่บ้านแม่แดด นะเก่งนะ ผมจำอะไรเรื่องหนึ่งไปเดินเปียกายนี่ว่าที่ว่าผีลักขาเราฝันว่าผีลักขาเรา เป็นนอนขวางทางเขา บอกจะเป็นนอนมองงาน มองผีเขาย่างไปย่างมาบ่เป็นยังดอกนอนอยู่ดีหลับ ยังไม่หลับเลย ปุ๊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 อาจารย์พอไปปุ๊บปั๊บเป็นยังล่ะผีลักขา ลักขาเทียมเราว่างแบบข้างๆเราโอ้ขนาดขาเทียมผีก็ยังลักเอาไป เราก็เลยห่อน้ำขาเทียมเรา โอ้แต่ท่านก็ไปได้นะครับ ช่วยเหลือเราอยู่ แต่เรามีอาการ32ครบนั่นถือว่าบุญอย่างมหาศาลแล้ว พระพุทธเจ้าอาจารย์จรัญพูดเมื่อ 2-3 วันก่อนผมเคยพูดเมื่อก่อนที่จะกลับ พระพุทธเจ้าเปรียบการเกิดของคนเหมือนกับเต่าตาบอดที่อยู่ในมหาสมุทร100 ปี มันจะโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำเพื่อจะเอาหัวสุบบ่วงให้ได้ เต่าตาบอดและบ่วงมันสิลอยอยู่ใส่บันมันสิหาพอบอก เตียงน้องบึงกับพอให้อันนี้มหาสมุทรเลย100 ปีเต่าจะโผล่หัวขึ้นมาเต่าก็ตาบอดด้วยเพื่อเอาหัวมันสุบบ่วงให้ได้นั่นถือว่ายากแล้ว การเกิดเป็นคนยากกว่านั้นได้ซ้ำไป เมื่ออัตภาพของความเป็นคนมาเนี่ยประการที่สองความเป็นอยู่ของความเป็นคนยิ่งยากกว่านั้นอีกได้ซ้ำไป จะอยู่อย่างไรให้มีคุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ ทำอย่างไรชีวิตจะไปสู่ความเจริญได้ ต้องประกอบด้วยหลัก เท่าสองเท่าเฮ็ดหน้ากลางโคก ปีบ่โศกได้สามปีบ่งามได้สี่ปีบ่ได้ดีดีค้างเหล่าแอนกลาง ได้สามได้สี่ได้แปด ได้สามได้สี่ได้แปด งวดต่อไป3 4 8 8 4 3โตเต็งล่างบุญ โอ้ออกจังๆเลย 4 4 1ออก1 4ทีละกอมันเนาะ ไม่เก็บมันถือ โอ้พระก็มีความหวังเหมือนกันเนาะ พระก็มาจากคนไม่ได้มาจากอิฐจากปูนนะ บางทีบางครั้งวันนี้โทรมาถามมนิมนต์ไปเทศอำเภอเสริงสาง แม่ยังไม่ตายมันมนไว้ก่อนแล้ว ผมถามว่าโทษจากไสจากอำเภอเสริงสาง สิมนต์มาเทศบ้านผมเนี่ยเอาลายสำใดเป็นว่า เป็นอย่างเทศงานอย่างงานศพโสภายแม่ผมตายแล้วบอกบอกำลังไก่เสียตายแล้ว มนต์พระไปก่อนโอ้ ไม่ใช่ธรรมดา ลูกระยำ แม่ไม่ตายมนต์พระเตรียมสถานที่พร้อมแล้ว เหมือนกับเทียนที่หน้าศพเขาจุดทำไมรู้ไหมครับ ในงานศพคนแต่ก่อนเขาจะใช้คำว่างัน ดังนั้นหน้าศพเทียนมันจะมีหลายอย่างเป็นปริศนาธรรมนะอยากจะทำให้คนตายนะ ทำให้เขาจุดเทียนหน้าศพ ถ้าเป็นกติของพวกเราชาวบ้านโบราณบอกว่าจุดเพื่อส่องทางให้คนตายไปสวรรค์ เราจึงให้ความสำคัญเทียน สังเกตดูไหม บางทีคนตายยังไม่ตายดอกผู้ที่เป็นลูกหาเทียนไปทาหรอก ท่านที่หายใจงาบกึบงาบกึบโทรหากันแล้วมึงอยู่ไสอยู่ตลาดซื้อเทียนมานำเด้ออีก10 นาทีกะใจขาดตั้งแต่หาเทียนละ ยังไม่ตายไอ้หาเทียนเรียบร้อยจดเฝ้าเทียนเฝ้าเทียนเฝ้าเทียนบาน ดับกับบ่ได้เพราะอะไรถ้าดับปั๊บคนตายจะไม่เจอทางไปสวรรค์ ดับปั๊บนี่จุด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  ผมจึงบอกว่าถ้ามันกลัวเทียนดับจุดทำไมเทียน จุดยังแต่สปอตไลท์แจ้งกลัวเทียนอีก บ่ต้องเฝ้ายากเลยร่มมากกับบ่ดับ เทียนที่จุดหน้าสู่คนตายไม่ได้ส่องทางให้คนตายไปสวรรค์ดอกแต่มันเป็นการสอนคนเป็นต่างหาก คนตายเขาพูดไม่ได้จึงเอาเทียนเนี่ยพูดแทน เวลาเราไปงานศพวัดแต่พระแต่โยมเราจะไปจุดธูปบอกกล่าวดวงวิญญาณ เราบอกคนตายว่าอย่างไรไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะ ทุกคนจะพูดคำนี้ทุกคนแหละ ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ เราไปจุดบอกพระก็ไปสู่ที่ชอบที่ชื่อนะหลวงตาปักธูปจึ๊ก หลวงพ่อจังหวัดแล้วก็บอกขึ้นคือกันโตคือกันนั่นล่ะ บอกท่านตายอย่าเสียพักกันเบิดเด้อ ให้โตแจ้งคือกันกระแสงเทียนอยู่หน้าศพเฮาเด้อ หลวงพ่อจังหวัดละวะ คือเป็นการจกบอลนั่นคือให้สว่างมากับเทียน นำแสงสว่างมาสู่ตัวเรา ดังนั้นอยู่อย่างไรจะมีความสุขเท่าสองเท่าเหตุหน้ากลางโคกบ่โศกได้สามได้พระพุทธได้พระธรรมได้พระสงฆ์ กราบพระพุทธอย่าสะดุดทองคำ กราบพระธรรมอย่าถือใบลาน กราบพระสงฆ์อย่ากราบเพียงพระที่เป็นลูกเป็นหลานเป็นเพื่อนเป็นมิตรสหาย กราบพระพุทธเดี๋ยวจะไปกราบท่านเอาทองคำกราบแล้วดูพระพุทธเจ้า เขาสร้างไม่มีคุณค่าเห็นไหมครับ หัวแหลมตามองต่ำหูยาน หัวแหลมนั่นก็คือปัญญาของพระพุทธเจ้ามาเดินธุดงค์ให้มันเกิดปัญญา เอาพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างเดินธุดงค์ให้มันเกิดปัญญาบุญฟังเข้าทางหูบุญดูเข้าทางตาบุญภาวนาเข้าทางใจบุญกราบบุญไหว้เข้าทางฝ่ามือ บุญฟังเข้าทางหู สิ่งนี้ไม่เป็นประโยชน์มังไปเป็นข้อคิด ฟังเพลงฟังเผื่ออย่างมันม้วนเฮาจังฟัง เราฟังนักร้องที่เขาร้องเพลงมันไพเราะเราจึงฟัง ไม่พิล่มพร กระต่ายอรไทยตักกะแตนสลดา บักยังก่อเสียมันลองยศจนพาสอนแก้วนี่ ไผ่บอกให้บอนั่นลอง นักร้องเมื่อสุคนเนี่ยผมมักผู้เดียวคือกระต่ายอรไทย มักแห้งแห้ง เป็นอย่างหูจะคว่ำหูจะถามคนกินผู้เบากินเขา กินเขาละยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออายเอิดคือหูจะคว่ำแท้เนาะ เห็นไหม ตายอรไทยหูจะทำผู้เบากินเขา ไม่เหมือนกับพุ่มพวงแกเซแกเซแกเซขามาสิ คนละอย่างกัน เราฟังมันเกิดความสุขเราจึงฟัง ไปดูหมอลำถ้ามันเกิดความสุขเราฟังแล้วมันได้สาระใช่ไหมเราจึงฟัง ฟังเพลงแต่ก่อนเห็นไหม เพลงไอ้ใครนะที่ห้วยห้วยอะไรห้วยไร่ห้วยไร่นะ กองห้วยไร่เพลงแรกที่มันดังเห็นไหม อะไรชื่อเพลงอะไรนะ ฮะ เห็นไหม รู้สึกผมจะไปกลับมาจากประเทศไหนมาได้ฟังเพลงแล้วผมนั่งฟังโอ้ เป็นเพลงที่ร้องง่ายๆได้ฟังได้มีความหมาย กลับมาหอบปรับแต่งใหม่เลยบัด แต่งเป็นใส่วสิบทิมวัด อยู่วัดนี้เตี้ยดนแล้ว บ่มีแววว่าสิได้ปัจจัย ตั้งแต่ทางเขาวัดนี้แต่ขี่ไงไปใส่มาใส่ปิดประตูหน้าต่าง กุดกะห้างศาลากะห้างว่าเสียว่าให้พระอึดว่าสั้นว่า หัวใจเสวยโยมละบ่หัวซาบัดสิว่าว่าหาผ้าป่าบ่ได้ ใส่ว่าสิไปจังหัน ใส่ว่าสิมีลาบงัวทุกวัน ใส่ว่าสิก้อยงัวมาให้ฉันอยู่ใส่อยู่ใส่และโยมเอ่ยเจริญพรนะเห็นบอก คนละอย่างกันเนาะ บุญฟังเข้าทางหูได้สาระไหม ฟังหมอลำฟังมันเป็นสาระ คนแต่ก่อนเขาแต่งเพลงมีสาระมีความหมาย ทุกวันนี้แต่งเพลงในเรื่องของกามารมณ์ ใช่ไหมฟังดูก็ได้ ปูนีปีปีอีปีอีปีปูนีปีปีอีปีอีปีอีปีเจ็บหลาย คนแต่ก่อนเขาแต่งเพลงเขามีความหมายนะ ผู้หญิง แฟนรักกันผู้บ่าวผู้สาวหนีไปกรุงเทพบ่บอกผู้บ่าว สายันแต่งเป็นเพลงร้องขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ เดือนห้าหน้าแล้งลมแรงพัดช่อมะม่วง ไผ่ล้อลมเหมือนคนล่อลวงเหมือนข้าวห่วงหาจำปาฝันใฝ่ คิดถึงจำปาหนีหน้าคนบางเดียวกันเจ้าอยากเป็นสะใภ้นายพันหันไปบางกอกไม่บอกสักคำ คำควรหากัน ผู้สาวบ่บอกผู้บ่าวไปกรุงเทพ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวข้าวผู้สาวก็ยังไม่กลับมาจากกรุงเทพ นอนหน้าตีเข่าเดือนง่ายๆคือหอดผู้สาวนอนพ่นเฟื่องก็ยังคำควรหาผู้สาว มองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจคิดถึงที่รัก